สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศเนาะให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันนะฮะ ก็ศาลานี้ก็มีแม่บุญถินนะฮะกำลังนั่งโหลดคลิปโหลดอะไรอยู่เนาะ นะครับ มีแม่บุญถินใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ อ่ะก็รู้สึกว่าจะจะจะมีข่าวดีเท่าที่พี่แอนเล่าให้ฟังพรุ่งนี้เนาะ ตามตามตามที่เขาว่านะ เอฟ ซี ก็จะมีทีมช่างอ่า ทีมช่างที่จะมาปั้นองค์ปู่นะฮะ จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศส่วนตรงโน้นก็จะเป็นน้องปอนนะครับ แล้วก็ YouTube อีก สองสามช่องนะ เอฟ ซี ทุกท่านที่ประจำจุดอยู่ตรงโน้นนะครับ นะ นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่ทุ่งนาลุงก็ไม่ได้มี เอฟ ซี อะไรมายังไม่มีนะวันนี้ วันนี้ยังไม่มี เอฟ ซี มาเลยนะครับ ตรงครัวกลางก็จะมีพี่แอนมีพี่เฟื่องนะฮะนั่งเล่นกันอยู่ใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ นี่นะฮะ นี่นะ บรรยากาศล่าสุดนะฮะที่ทุ่งนาลุงใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ อุ้ยค่อนข้างที่จะเหงาน่าดูเลยนะ เอฟ ซี ดู ครับเหงาเหงาพี่น้องเอ้ย อ่า เหงามากเลยนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เงียบแล้วก็เหงา เงียบเหงาเอาการ โอ้ เงียบสุดๆนะฮะ ช่างเงียบและก็เหงาเหลือเกิน มันเหงาเหลือเกินอยู่คนเดียวอย่างนี้ อืม ออกเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เบื้องต้นนะที่ทุ่งนาลุงก็ เงียบเหงาเนาะส่วนบ้านปากเปนี่นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ บ้านปากเปก็ทำบันไดให้แล้วเมื่อวานนะช่างพงลุยเองเลยนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ นี่นะบรรยากาศ โอ้โห เงียบสุดๆนะ เอฟ ซี ฮะ ไปด้วยบ่
พาพาผมไปนี่หน่อย
พาไปไหน
พาผมไปตรงนั้นหน่อยแป๊บนึง
ไปทำไม
ฮะ
เพิ่งมาจากตรงนั้น
พาไปหน่อย
ฮะ
พาไปหน่อย
โอ้โห คือรถ โกโกไลบอกอยากอยากจะไปตรงโน้นใน เอฟ ซี ฮะ คือรถ
จะไปดูตรงที่ว่าเพื่อจะจะทำเสริมน่ะมันตรงไหนบ้าง
อ๋อ ที่จะทำเสริมมาเหรอ
เออไปไปดูมายัง
ผมไปดูมาแล้ว
เมื่อกี้นะ
ใช่ ดูในช่องผมก็ได้
โอ้ไม่บอกเลย
ใช่
รอติดตามช่องโกโกไลนะครับ
เอาไม่ไม่ดูช่องผมบ่
อืม
มันต้อง
โกโกไลก็จะลงเหมือนกัน
ล่าสุดใน เอฟ ซี ท่านนะเราก็มีภารกิจเนาะ เราก็มีภารกิจที่จะทำบ้านพี่แอนวันนี้ในช่วงที่ลุงไม่อยู่เราจะทำ
พี่แอนร้องขอความช่วยเหลือด่วนนะ
แต่ว่าเราเราจะทำจุดที่มันไม่ได้ว่าต้องใช้สมองความคิดอะไรเยอะ เราจะทำ
อ่า
ในสิ่งที่เราพอที่จะทำได้ โดยที่ไม่ต้อง รอลุง นะ อยากรู้ไหมว่าจะพาทำอะไร
จุดไหนบ้างที่จะทำ
นี่จุดที่ผมจะทำรอลุง นะ เอฟ ซี เห็นไหมน่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะไม่ได้ยิงน็อตตรงนั้นน่ะลืม ตรงนั้นไม่ได้มีน็อตให้ยิงเนาะ
ครับ
เออแล้วก็ตรงนี้
จะมาเก็บละเอียด
เนี่ยเห็นไหม
เก็บรายละเอียดเก็บงานอืม
เนี่ยใช่ เนี่ยยังไม่ได้ยิงน็อต
เออใช่ตรงนี้ต้องต้องได้ยิงนะถ้าไม่ยิงเนี่ยมัน
นี่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ยิงน็อตนี่
มันโผล่ออกมันสามารถแตกได้เลยนะเนี่ย อืม
อืม
เนี่ยทุกทุกทุกอันนี้มันจะมีใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตรงนี้ลืม
โอ
ผมนี่แห้ละเป็นคนยิงตรงนี้แต่ลืม
เออ ครับ
เออลืมก็เลยมองเห็นโอ้
แล้วข้างในอ่ะมีอะไรไหม ไอ้ตัวซิลิโคนอ่ะทำทำอะไรซิลิโคนทำตรงไหน
ข้างในน่าจะไม่มีอะไรนะ ซิลิโคนพี่แอนยังไม่ได้ซื้อมาหรือมั้ง
แต่ว่าจะทำส่วนไหน
พี่แอนล็อกไว้อยู่ประตูเข้าไปไม่ได้เห็น
อืม
เอฟ ซี บอกโอ้ยมันล็อกได้เหรอเขาวะ
ก็ทำตามทำตามอะไรอะไรป่ะทำร่องที่เป็น อ่าไม้อันนี้หรือเปล่าแบบนี้เนี่ย
อืม
ทำแบบนี้ป่ะ ปิดอันนี้ป่ะ
ก็คือซิลิโคนที่พี่แอนจะซื้อมาเนี่ยเขาก็จะปิดตามร่องนี่ไง
อ๋อ
ไม่ให้แอร์มันออกไง
คล้ายๆยาแนว
ใช่
อืม
ไม่ให้แอร์มันออก เป็นซิลิโคนเอา
อ๋อพอดีจะติดแอร์เนาะเราต้องปิดรูนะผม
ใช่ ปิดรูต่างๆ
ครับ
เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่าประตูมันจะล็อกได้หรือเปล่าอ่ะ ล็อกได้นะ
โอ้ล็อกได้ครับผม
นี่ นะหมุนไม่ได้นะ เอฟ ซี
ฝีมือเราสักอย่าง
อืมอย่าชมกันเยอะ
อืม
มันจะเขิน
<laughs> เหรอ
ใช่
โอ้โหชมไม่ได้นะมันจะเขินนะผม
โอ้ มันจะเขินอืมอ่ะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะในการติดตั้งประตู
อืม
นะฮะเจ้า
ครับผม
ดีเนาะไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำประตูติดตั้งประตูได้เนาะ
ครับ เนาะไม่คิดว่าจะทำได้
ติดติดตั้งไอ้ตัวนี้
ตัวลูกบิด
อาจารย์ของเราคืออะไร YouTube
YouTube
นี่คืออาจารย์ YouTube สอน
ครับ
<laughs> แม่อยากรู้อะไรนี่เข้าไปดูใน YouTube ได้หมดเลยเนาะ
ครับผม
แต่ถ้าไม่ได้ YouTube เราก็แย่เหมือนกันนะนะเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องหมุนออกยังไง
อืม ถ้าเป็นสมัยก่อนนะไม่มี YouTube เนี่ย
อืม
มันจะแย่เลย
ใช่
ทำอะไรไม่ได้เลยล่ะ
YouTube เนี่ยไม่ว่าจะทำอาหารทำอะไรได้หมดเลย
คือถ้าเกิดไม่มี YouTube นะถ้าเราเอานี้มาจะใส่อะมันมืดแปดด้านเลยนะถ้าไม่มี YouTube ดู
ใช่ มันไม่รู้จะไปปลดล็อกยังไง
อ่า
อ๋อ มันมีไอ้นี่ให้อยู่จิ้มเข้าไปมันก็เด้งออกมาเลย
ครับ
แค่นั้นเอง
ครับผม
เรานึกว่ามันซับซ้อน จริงๆมันก็ถ้าคนไม่รู้มันก็ยากอยู่
อืม ครับตอนนี้
เนาะ
เรารู้แล้วแล้วก็ไม่ยากเราทำได้ง่ายเลย
ครั้งต่อไป ครั้งต่อไปน่าจะ โอ้ สบาย
อืม
ครั้งอันนี้ถือว่าทดลอง ครั้งต่อไปผมว่าน่าจะฉลุยเลย
ลอง ครับ
เนาะ
ครับผม
อืม เดี๋ยวก็มายิงน็อตยิงอะไรเพิ่มเติมอีก
ไปมาเนี่ย
นะ
โอเคครับคลิปนี้ก็
ส่วนบ้านปากแปรล่ะ
มาปักแปรป่ะ
อ่า บ้านปากแปรก็เหลือ
เออไปปิดประตูให้เพิ่นด้วย
เอ้า เราคือเปิดประตูไว้ เฮ้านี่บอกเป็นคนเปิด
อ๋ออันมืออันว่านหรือเปล่าที่ว่าเป็นไฟเพิ่นน่ะไฟเพิ่นอันใช้ของพี่แอนน่ะนะ
อืม เดี๋ยวปิดประตูบ้านปากแปรก่อนนะ เอฟ ซี
เดี๋ยวดูบ้านให้เอสซีก่อนนะครับผมอิฐด้านล่างน่ะตั้งขึ้นเลย
เฮ้ย ทำไมมันไม่เข้าวะ
มันต้องใช้อิฐ อิฐดัน
ฮะ
มันใช้อิฐดัน
เหรอ
อืม
มันอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวมันก็ออกมันใช้อิฐดัน
แค่อิดนี่ดันเหรอ ดันไว้อย่างนี้เหรอ
แม่นเออนั่นแหละ
โอเค
โอเค
อ่ะ ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ เอฟ ซี ท่าน สวัสดีครับ
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปไปเพียง